สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Concentrate Short คุณอยู่กับธนกิจเทมนครับ ใน อี พี แรกนี้ผมต้องการนำเสนอ podcast ที่เป็นเรื่องราวสาระความรู้ต่างๆผ่านทางภาพและเสียงแบบย่อยง่ายๆให้กับทุกๆท่านครับ ใน อี พี แรกนี้อยากจะนำเสนอในเรื่องของ podcast คืออะไร podcast นะครับ เกิดจากคำสองคำมารวมกัน คำแรกก็คือ iPod ครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นของทาง Apple รูปแบบหนึ่ง หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับ มาบวกกับคำว่า broadcast ที่แปลว่าการเผยแพร่ออกอากาศ ซึ่งเมื่อสองคำรวมกันนะครับ เป็น podcast มีความหมายว่าการออกอากาศทางระบบอินเทอร์เน็ต ที่แบ่งออกรายการเป็นตอนๆที่สามารถฟังได้ผ่านทางเครื่องเล่นที่สามารถเซฟไว้ฟังหรือว่าฟังที่ไหนก็ได้ เมื่อเราจะมีอินเทอร์เน็ตหรือไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตาม podcast นะครับ เกิดขึ้นในครั้งแรกปี สองพันสี่ นะครับ โดยนักข่าวจาก The Guardian นะครับ ที่เริ่มเล่าข่าวเป็นไฟล์เสียงให้กับประชาชนทั่วไปสามารถโหลดเก็บเอาไว้ได้ และจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อสะดวก ซึ่งทาง Apple เป็นผู้ถือบริษัทใหญ่แห่งแรกที่สนับสนุน podcast ในปี สองพันห้า Apple ได้ปล่อย iTunes สี่จุดเก้า ที่มี podcast ฟรีให้ฟังกว่า สามพัน ช่อง และยังเป็นการเผยแพร่ที่รวดเร็วมากๆเลยครับในช่วงนั้น ส่วนตัวนั้นที่ผมอยากจะทำ podcast นั้นก็เพราะว่าผมอะเป็นคนที่ชอบฟัง podcast หลายๆช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องจากของทาง thestandard Mission to the Moon ผมเป็นคนชอบฟังมากกว่าชอบอ่านนะครับ เพราะว่าการอ่านเนี่ยเราต้องตั้งใจเพ่งตัวหนังสือหรือว่าดูรูปภาพเพื่อจะเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราฟังเนี่ยก็จะสามารถทำกิจกรรมอื่นๆควบคู่ไปด้วยกันได้ ส่วนมากแล้วผมชอบฟัง podcast เกี่ยวกับธุรกิจเศรษฐกิจการลงทุน แล้วก็การพัฒนาตัวเอง จริงๆแล้วทำ เอ่อ Concentrate Short เนี่ยเพื่อต้องการที่จะนำสาระความรู้เข้ามาบอกเล่าให้กับทุกท่านต่อไป หรือหากท่านผู้ฟังมีเรื่องราวอะไรที่ต้องการรับความรู้ก็สามารถบอกกันมาตรงคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม Concentrate Short สวัสดีครับ